สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี พระเครื่องทุกๆท่านนะครับผม พบกับโจแจนพระเครื่องนะครับ อี พี ที่ ห้าร้อยแปดสิบสอง ครับ วันนี้ได้พระมาหนึ่งชุดนะครับ มาแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ครับผม สนใจชื่นชอบพระองค์ไหนนะครับ โทรสอบถามโทรปิดได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า เก้า ห้า นะครับผม มีบริการเก็บปลายทางเหมือนเดิมครับ มาดูพระรายการแรกเลยครับ พระรายการแรกนำเสนอเลยนี่คือพระขุนแผนนะครับ พระขุนแผน ข้างหน้าเนี่ยเป็นขุนแผนเคลือบครับ ผมว่าน่าจะเป็นพระเกจิ นี่ฮะ หลังจานเต็มสูบเลยนะครับ เป็นเนื้อดินนะ นี่ฮะ เห็นไหมครับ จานนี้โอ้โหบอกตรงเลยว่าสุดๆเลยนะฮะ เน้นๆเลยนะครับ นี่ครับ เป็นเคลือบด้านหน้าฮะ เคลือบด้านหน้า แล้วเป็นพิมพ์แขนอ่อนด้วยนะ สามร้อยบาท รู้ที่ทราบที่จัดไปครับ รายการที่หนึ่ง ต่อไปรายการที่สอง อันนี้เป็นพระสมเด็จเหมือนกันฮะ นี่ฮะ จนแทบจะจำไม่ได้แล้วว่าเป็นสมเด็จนะครับ ดูนะฮะ โอ้โห เห็นแต่มวลสาร แล้วก็นี่ฮะ รอยองค์หงองค์พระดูนะครับ แม่ด้านหลัง นี่ฮะ เห็นไหม เนื้อนี่ตุ๊บตับเลย เนื้อตุ๊บตับเลยนะครับ นี่ฮะ เห็นไหม พระสมเด็จรายการที่สองนะครับ อันนี้เอาสามร้อยครับ นี่ฮะ สามร้อยดูนะฮะ เห็นไหม พระสมเด็จสามชั้น สามร้อยบาทรายการที่สอง ต่อไปรายการที่สาม เป็นพระสมเด็จพิมพ์วัดเกต ดูนะครับ นี่ฮะ พระ โอ้โห ดู เนื้อหา ดูอก ดูมวลสารนี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ แล้วดูด้านข้างครับ เห็นไหม ด้านหลังครับ เป็นแบบนี้ นี่ฮะ เห็นไหม พิจารณาดูก่อนนะครับ เอาสามร้อยครับ รายการที่สามนะครับ สามร้อยบาท นี่ครับ สามร้อย สมเด็จพิมพ์วัดเกตนะครับ สวยเดิมเลยนี่ฮะ พิจารณาดูก่อนนะครับ รายการที่สาม ต่อไปรายการที่สี่ อันนี้เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่ ดูนะครับ ความเป็นพิมพ์ใหญ่ของเขาดูเนื้อหานะครับ เห็นไหม เนื้อนี่เก่าๆ ดูนะครับ นี่ฮะ แล้วดูด้านข้าง เห็นไหม พลิกปั๊บด้านหลัง ต้องรอยการปีเป็นธรรมชาติครับ เห็นไหมครับ เห็นไหม ปีแยะ โอ้ สุดยอดฮะ นี่ฮะ นี่ครับ เห็นไหม แล้วดูครับ อือหือ ปึ๊กเลย สามร้อยครับ รายการที่สี่นะครับ สามร้อยบาท นี่ฮะ รายการที่สี่ สามร้อย ต่อไปรายการที่ห้า ที่ห้า นี่เป็นพระ เขาเรียกปิดตาฮะ ปิดตา อันนี้น่าจะเป็นเนื้อ เนื้อผงครับ นี่ฮะ น่าจะเป็นผงแบบผงว่านผงยาผงคุกลักผงอะไรเนี่ยลองพิจารณาดูก่อนครับ มันเป็นเนื้ออย่างเงี้ย นี่ฮะ แล้วเลี่ยมอย่างเงี้ย นี่ครับ เป็นพิมพ์อย่างเงี้ย โอ้คลาสสิกจริงๆเอาสามร้อยครับเนี่ยพระปิดไม่ใช่พระปิดตานะพระ เรียกพิมพ์เล็บมือนะฮะ นี่ฮะเอาสามร้อยบาทเนาะจัดไปครับ นี่ฮะเห็นไหมสามร้อยไม่รู้ที่นะว่าที่ไหน สวยจริงเก่าจริง ต่อไปรายการที่หก ที่หกนี้ก็ไม่รู้ที่ครับเป็นห้าเหลี่ยมแล้วมีมวลสารนะมวลสารนี่เป็นก้อนเลยนะฮะนี่เนื้อผงนะ เป็นพิมพ์อย่างเงี้ยห้าเหลี่ยม ดูนะฮะแล้วเข่าบวงบวง โอ้แล้วองค์เล็กๆน่ารักนะนี่ฮะมวลสารดีจังมาก สามร้อยบาทครับอันนี้ทราบที่จัดไปครับพร้อมเลี่ยมเลยน่ารักจริงสามร้อยบาทรายการที่หก ต่อไปรายการที่เจ็ด อันนี้เป็น นี่ฮะ บอก เป็นพระกิ่งคลองตะเคียนนะครับนี่ครับ ดูความเก่า นี่ฮะพระกิ่งคลองตะเคียน ดูนะครับ นี่ครับ ดูจานดูจานลึกๆนี่ฮะโอ้โหจานนะ ปึ๊กเลยปึ๊กเลยนะฮะลึกๆแล้วดูนะครับนี่ฮะเป็นยันอุ นี่ครับเป็นกิ่งคลองตะเคียนแล้ว เนี่ย นี่ฮะโอ้ร่องรอยการจานนี่ บอกตรงว่าลึกจริงแล้วคมชัด โอ้สุดยอดฮะอันนี้ เอาสามร้อยแล้วกันครับรายการที่เจ็ดคลองตะเคียนนะฮะ ต่อไปรายการที่แปด นี่เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ฮะ อันที่ว่าร่องรอยนี่ฮะคลุกคลุกคลักๆเนี่ยนี่คือธรรมชาติองค์พระนะครับ นี่เห็นไหม นี่ฮะ ดูนะครับ นี่เห็นไหม เนี่ยอย่างเงี้ยแล้วดูนะครับเห็นไหมครับ ซอกแขนลึกๆแล้วเนื้อเนี่ยมีนี่มวลสารตรงซอก ใต้แขนเนี่ยเห็นไหมนี่ธรรมชาติดูด้านข้างนะครับ อู้สวยมากภาพนี้ เก่าจริงๆฮะดูคลาสสิกมากเลยดูครับเห็นไหม โอ้ยร่องรอยการปาดเนื้อหนึกนุ่มแล้วเนื้อนี่ธรรมชาติจริงครับนี่ฮะ จัดไปครับอันนี้เอาสามร้อยบาทนะครับรายการที่ รายการที่แปด ต่อไปรายการที่เก้านะครับรายการที่เก้าวันนี้ได้สมเด็จมาเยอะนะฮะลองพิจารณาดูก่อนนะครับชอบองค์ไหนนะครับ นี่ฮะโทรปิดได้ อันนี้เป็นสมเด็จ เขาเรียกสมเด็จอะไรเป็นเนี่ยดูนะฮะแล้วมีนี่ครับเห็นไหม เรียก เกศพระเกศพระเกศ โอ้เม็ดดำเม็ดแดง นี่ครับเม็ดขาวๆมวลสารจิจ้าจัดจ้านนะ นี่ฮะ โอ้โหพระ นี่อย่างเงี้ยผมว่าน่าค้นหาครับมันเป็นผ้ามวลสารที่มี มากๆแล้วจัดจ้านมากๆเนี่ยนี่ฮะเห็นไหม เนี่ย อ่านี่ครับ โอ้สวยจริงพายไงสามร้อยครับรายการที่ที่เก้านะ ต่อไปรายการที่สิบ อันนี้เป็นเขาเรียกอะไร พิมพ์วันทาเสมานะฮะความเก่านี้มีอยู่แล้วอันนี้ไม่รู้ที่ว่าเป็น เป็นที่ไหนครับเนี่ยเห็นไหมร่องรอยการเนอะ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 การกดพิมพ์ นี่ฮะผมว่าน่าจะเป็น นี่กุอัมพวาหรืออะไรนะฮะเห็นไหม นี่ฮะ ดูนะครับ เนี่ย มีเนอะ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 ด้วยนะครับเนี่ยเอาสามร้อยครับเอา นี่ครับ กุอัมพวาหรืออะไรพิมพ์วันทาเสมานะวันทาครับ นี่ฮะพิมพ์วันทาเขาเรียกวันทา พระ นี่ครับไม่รู้ที่นะว่าเป็น ที่ไหนครับแต่พระนี่ผมว่า ดูดีครับ เอาสามร้อยครับดูดีมากเลยน่ารักมากรายการที่สิบ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ด สิบเอ็ดนี่เป็นเหรียญหล่อพระลีลานะฮะเหรียญหล่อ อันนี้เป็นเหรียญหล่อหรือเหรียญปั๊มลองพิจารณาดูก่อนครับคล้ายๆเหมือนหล่อมาแล้วมาปั๊มครับนี่ฮะ เห็นไหม มีร่องรอยการปั๊ม แต่นี่คือโลหะของการหล่อนะฮะนี่ฮะเห็นไหม หล่อเสร็จแล้วมาปั๊มนะฮะ เอออย่างเงี้ยน่าค้นหาครับนี่ครับเนื้อโลหะเก่าๆเห็นไหม เก่าจริงอันนี้สี่ร้อยบาทครับโลหะหล่อแล้วมาปั๊ม นี่เห็นไหม เออคลาสสิกดีนะครับนี่ฮะ โลหะเก่ามากเลยสี่ร้อยบาทครับพระลีลารายการที่สิบเอ็ด ต่อไปสิบสอง สิบสองเป็นสมเด็จ อันนี้มีมีเส้นด้วยนะฮะเราดู เก่าหนึกนุ่ม โอ้พระเกศดูนะฮะคลาสสิกจริงๆ เพิ่งเคยเห็นครับพระเกศของ องค์สมเด็จนะฮะดูนะฮะเห็นไหม เป็นธรรมชาติจริงๆมีหูด้วยนะครับนี่ฮะพระสมเด็จ มาดูด้านหลัง นี่ฮะโอ้นี่ถือว่าเป็นของแปลกเลยนะครับนี่ฮะสมเด็จ จัดจ้านที่จ้าดเนี่ยฮะ อ่ะจัดไปฮะสามร้อยครับรายการที่สิบสองขออนุญาตเปิดที่สามร้อยบาท ต่อไปสิบสิบสาม ปู่สุขวัดโพธิ์ไทรทองคือผ้าเนี่ยเขาน่าจะใช้หรือล้างมาใช้มาแบบ โอ้โห สงครามครับสงครามโลกเลย ดูนะฮะเห็นไหมเห็นแต่มวลสารครับ แต่ยังเห็นร่องรอยเป็นองค์พระอยู่ครับปู่สุขวัดโพไซทองครับอันนี้เอาพุทธคุณดีกว่าครับเนี่ยพุทธคุณ นี่ฮะเห็นไหมเม็ดมวลสารก็เลยดูความเก่าความไม่ใช่แล้วมีเม็ดมวลสารนี้อย่างเงี้ยนี่ฮะ พระแท้ครับแต่ ใช้มาแบบโอ้โหผมบอกตรงเลยว่า นี่ฮะสงครามโลกครั้งสองเลยดูนะฮะเห็นไหมมวลสาร ดูนะครับปู่สุขวัดโพไซทองพระแท้ แต่ใช้มาครับเอาแบ่งปันเลยนะสามร้อยห้าสิบ เอาพุทธคุณครับไว้ใช้นะครับ รายการที่สิบสาม ต่อไปสิบสี่สมเด็จพิมพ์ใหญ่ อันนี้เนื้อออกจากเข้มๆหน่อยฮะเข้มๆแบบหนึกๆนุ่มๆเข้มๆแบบ เก่าๆอ่ะนี่ฮะลองพิจารณาดูก่อนนะครับสมเด็จพระ สมเด็จพิมพ์ใหญ่โอ้โหแล้วพลิก นี่ดูด้านข้างก่อนเห็นไหม ว้ายเม็ดมวลสารนะเป็นก้อนเลยครับนี่ฮะแล้วดูด้านหลังนะครับนี่ร่องรอยการ ปริแยะนี่คือธรรมชาติองค์สมเด็จเอาสามร้อยแล้วกันครับรายการที่สิบสี่ครับสามร้อยบาท นี่ฮะขอรูปเพิ่มเติมได้รายการที่สิบสี่ ต่อไปสิบห้า สิบห้าเป็นพระสมเด็จหลังพระเกจิหลวงพ่ออะไรครับนี่ฮะ อ่านไม่ออกเลย นี่ฮะเหมือนหลวงปู่เทียนวัดบัวเลยนะฮะหลวงพ่ออะไรไม่รู้หลวงพ่อผมพยายามอ่านวิชิตหรืออะไรเนี่ย นี่ครับลองพิจารณาดูก่อนว่าที่ไหนครับผม เป็นเนื้อออกน้ำมันน้ำมันนะฮะเห็นไหม หลังเป็นพระรูปเหมือนสมเด็จ ข้างหน้าแปะทองนี่ฮะเนื้อออกน้ำมันเก่าเลย ไม่รู้ที่นะว่าหลวงพ่ออะไร นี่ครับลองเทียบพิมพ์หาข้อมูลดูก่อนนะครับ สวยนะผ้าเงี้ย เนื้อออกน้ำมันสามร้อยครับรายการที่ ที่สิบห้า ต่อไปสิบหกสิบหกอันนี้เป็นรูปหลวงพ่อแดงนะ นี่ฮะจะมีเขาเรียกว่า จะมีการจานการกดการจานเนี่ยอยู่ อ่าสังคติแต่อยู่ด้านในนะเข้ามาประกบกับเป็นหลวงพ่อเจริญนะฮะนี่ฮะเห็นไหม นี่ครับเห็นไหมประกบกัน แล้วนี่เป็นหลวงพ่อแดงนะฮะวัดเขาบันไดอิฐ ดูนะฮะนี่ร่องรอยนูนๆขึ้นมาแล้วแล้วนี่พระ นี่ครับเห็นไหม รูปถ่ายนะมีประหลอด นี่ฮะเป็นหนังไก่เลยคลาสสิกสามร้อยบาทนะหลวงพ่อแดงจัดไปครับสามร้อยบาท รายการที่สิบหก ต่อไปสิบเจ็ด สิบเจ็ดสมเด็จพิมพ์ใหญ่ฮะโอ้โห นี่ฮะลึกคมชัด โอ้ธรรมชาติสวยงามครับนี่ฮะ โอ้ยพระดูนะฮะแล้วดูครับ นี่ฮะด้านหลัง นี่ฮะด้านหลังเขาเห็นไหมร่องรอยความเก่านี่ครับอันนี้อะไรนะดำๆเหมือนการทูบอะไรเนี่ย เศษไม้เศษอะไรอุ้ยพายไง นี่ฮะ จัดไปสามร้อยบาทนี่ฮะสวยจริงพิมพ์นี้ ดูนะโอ้โห เป๊ะเลยสามร้อยรายการที่สิบเจ็ดนะครับ ต่อไปสิบแปดขุนแผนพรายคู่หน้าเทวดานะฮะนี่ฮะหน้าเทวดาดูนะครับหน้าเทวดาไงดู โอ้โห นี่แล้วเนื้อหาเขาใช่เลยนะครับนี่ฮะเห็นไหมครับ นี่พายคู่นะครับ นี่ครับโอ้สมบูรณ์มากครับเพียงแต่ว่าตรงนี้มีร่องรอยการหลุดออกไปของธรรมชาตินะเห็นไหมเนื้อเป็นชั้นเลยครับเห็นไหมครับ นี่ฮะหลุดออกไปแล้วเนื้อเป็นชั้นเลย นี่ฮะผมจะให้ดู เนี่ย แล้วพระขุนแผนตรงนี้ดูนะฮะเห็นไหม เนื้อเป็นชั้นเป็นชั้นแล้วมีมวลสารด้วย เห็นไหมครับโอ้โห มวลสารคือเม็ดเม็ดเขาเรียกเม็ดกรวดอะไรเนี่ย ดูใต้ฐานนะครับ นี่ชัดเจนเลยหน้าเทวดาครับ อย่างเงี้ยน่าเก็บน่าใช้นะครับ พระคุณแผนหน้าเทวดาดูนะฮะเนื้อเป็นชั้นเป็นชั้นแล้วเม็ดโอ้โห สุดยอด คู่นี้เอาห้าร้อยบาทหน้าเทวดาห้าร้อยบาทนะครับ นี่ฮะพระคุณแผนหน้าเทวดาสะพายคู่หรือพายคู่คู่ด้านหลังนี่สวยจริงๆดูนะฮะ เห็นไหมโอ้ห้าร้อยบาทนี้ต้องจัดแล้วครับผมรายการที่สิบแปดครับ ต่อไปรายการที่สิบเก้า สิบเก้านี่เป็นอันนี้พระนี่ฮะ ผมว่าเป็นพระเก่าครับ อันนี้ไม่ไม่รู้ที่นะมาอย่างนี้เลย นี่ฮะบางคนบอกเป็นหลวงพ่อปานพิมพ์โบราณใช่หรือเปล่าครับลองเทียบเนี่ย มีเม็ดบัวแล้วก็มีอันนี้เป็นเป็นนกเป็นไก่หรือเป็นนกไม่รู้ครับ นี่ฮะเห็นไหมเม็ดบัว ดูเห็นไหมครับ แล้วด้านหลังนะฮะอันนี้เป็นเขาเรียกเนื้ออะไรผงพุทธคุณเนี่ย นี่ฮะที่ว่าอุด อุดผงนะฮะนี่ฮะ อันนี้จริงไม่จริงลองพิจารณาดูก่อนนะครับเป็นพระเนี่ยมีเม็ดบัวแล้วก็ขี่ไก่หรือขี่นกขี่อะไรไม่รู้ ผมเอาสี่ร้อยครับอันนี้สี่ร้อยนะนี่ฮะเก่าคลาสสิกดี รายการที่สิบเก้า ต่อไปรายการที่ยี่สิบอันนี้ใช่หรือไม่ใช่นี่ฮะลองให้พี่ๆพิจารณาดูก่อนครับ นี่ฮะเป็นพระหลวงพ่อกันนะฮะ อันนี้คือ นี่ฮะเวลาเข้าไปดูพระปั๊บเห็นในบ้านเราก็หยิบติดออกมา เอามาให้พี่ๆพิจารณาดูก่อนนะครับนี่ฮะ ดูนะฮะ คือขอบนี้ลื่นหมดแล้วครับ เห็นไหม มองไม่เห็นขอบแล้วครับแล้วดูนะ พระสภาพใช้มา ดูนะครับเห็นไหม พ่อกันเอาสามร้อยแล้วกันครับนี่ฮะสามร้อย ดูนะสามร้อยบาท รายการที่ยี่สิบ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด พระสมเด็จครับสมเด็จพิมพ์ใหญ่ พระองค์นี้นี่ฮะ คลาสสิกแล้วดูเนื้อมวลสารเห็นไหม นี่ฮะอยู่แขนนี่หนึ่งก้อนเลยมวลสาร แล้วดูนะครับโอ้ยพระ คลาสสิกแห้งแก๊กเลย ดูนะฮะ ปึ๊กเลย ดูด้านหลัง อือหือนี่นี่ตรงนี้เน่าฮะเน่า นี่ครับเห็นไหม ปิแยะเป็นธรรมชาติ นี่เห็นไหมครับแล้วพลิกปั๊บนี่ สามร้อยครับผมรายการที่ ยี่สิบเอ็ด ต่อไปยี่สิบสอง นี่ฮะสมเด็จพิมพ์สวยๆครับเนี่ยเอาให้พี่ เอฟ ซี ค่อยๆดูกันนะครับชอบองค์ไหนแล้วก็ค่อยโทรมา ขอรูปเพิ่มเติมครับแล้วหรือดูในไลฟ์ชัดเจนก็ปิดได้เลย ครับผมนี่ฮะไม่แพงนะครับดูตัวตัด ดูด้านหลังเขา ป้าบนี่เห็นไหม โอ้โหชัดเจนครับนี่ฮะ พระสมเด็จ นี่ครับรายการที่ยี่สิบสองเอาสามร้อยบาทครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสาม นี่ก็สมเด็จอีกอีกองค์ครับดูนะฮะ เห็นไหม ดูนะครับ โอ้ชัดเจน ด้านหลังครับคือด้านหน้าสวยด้านหลังก็จะไม่สวยก็คือร่องรอยการปิเห็นไหมธรรมชาติอะไรเนื้อหา เอาสามร้อยครับรายการที่ยี่สิบสามนะครับสามร้อยบาท เนี่ย อันนี้คือสมเด็จเอียงหรือโยไป ฝั่งขวามือของเรานะครับนี่ฮะเห็นไหม นี่ตามตำราเลยโยนะฮะ สามร้อยครับรายการที่ยี่สิบสาม ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่เหรียญปู่ชอบฮะอันนี้เหรียญเก้าสิบปีนะครับนี่ฮะประสบการณ์ผมเอา เอาเหรียญนี้เอาสี่ร้อยห้าสิบก็แล้วกันเอานี่ฮะ สี่ร้อยห้าสิบนี้คือตามทุนนะครับนี่ฮะผม นี่ฮะขอขอขออนุญาตเปิดเอาทุนคืนครับ สี่ร้อยห้าสิบนี่ฮะเหรียญหลวงปู่ชอบเก้าสิบปีการันตีแท้แน่นอนครับนี่ฮะเห็นไหมเป็นเหรียญประสบการณ์พร้อมใช้เลย เรียกมาอย่างดิบอย่างดีเลยนะฮะ สี่ร้อยห้าสิบจัดไปครับคนเมืองเลยนะฮะ หรือคนทั่วไป ต่อไปรายการยี่สิบห้า ยี่สิบห้าอันนี้เป็นปู่สุขปู่สุขปากคลองมะขามเท่าหรือเปล่าครับปิดตานะฮะเขาเรียกปิดตาพุงป่อง เนื้อชินตะกั่วนะครับดูโอ้ตะกั่วเก่าๆ หลังนะฮะ มีร่องรอยการจานแล้วแอนลงไปแอนลงไปแล้วยุบลงไปนะฮะอันนี้เอาสี่ร้อยครับนี่ฮะลองเทียบพิมพ์ลองหาข้อมูลก่อนนะครับ ปิดตาพุงป่องปู่สุข ตะกั่ว ดูตะกั่วกันตามซอกจะออกแบบ เก่าๆนะฮะนี่ฮะสี่ร้อยบาท รายการที่ยี่สิบห้า ต่อไปรายการที่ยี่สิบหก เป็นปู่สุขประภามณฑลฮะดูความเก่านี่เห็นไหม คือความเก่าเขาจะมีอมเขียวๆแล้วดูหน้านะฮะ ดูเห็นไหม พระอาจจะจะใช้มามั่งครับมันก็เป็นธรรมชาติของ นี่ฮะของพระเครื่องนะฮะ เห็นไหมความเก่ามาดูด้านข้างนี่ครับ ด้านข้างอีกด้านข้างนะนี่ ด้านหลังนะครับเป็นตะกั่วนะฮะองค์นี้นะครับสวยเดิมๆคลาสสิก อันนี้เอา เอา สามร้อยห้าสิบก็แล้วกันอ่ะนี่ฮะสามร้อยห้าสิบรายการที่หก ต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดอันนี้สมเด็จบางขุนพรหมนะครับนี่ฮะ บางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่ คือกดพิมพ์ไม่ได้ลึกครับตื้นๆนะฮะนี่คราบความเก่าแล้วเม็ด มวลสารแล้วดูเนื้อหานึกนุ่มมากนี่ฮะ เห็นไหม เม็ดโอ้ยเม็ดอะ ดูนะครับ นี่ฮะเราดู ด้านหลัง นี่ครับความเก่าแล้วมวลสารธรรมชาติดูความแห้ง นี่ครับเห็นไหมครับ สวยเดิมๆคลาสสิก อันนี้เอาสี่ร้อยห้าสิบครับสี่ร้อยห้าสิบดูนะฮะ นี่ฮะเห็นไหม โอ้สวยจริงเก่ามากสี่ร้อยห้าสิบรายการที่เจ็ด ต่อไปรายการที่แปดอันนี้เอา สามร้อยครับผมนี่ฮะสมเด็จ สวยเดิมๆอกวีนะฮะอกวีแล้วดูนะครับ โอ้โห สวยมากๆ นี่ฮะอกวีนะครับ นี่ฮะเอาสามร้อยแล้วกัน พระ นี่ฮะเนื้อสวยดีเนื้อเก่าดีนะครับสามร้อยบาท โอ้รายการที่แปดครับ ต่อไปรายการที่เก้า อันนี้เป็น รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับนี่ครับอันนี้เป็นพิมพ์นิยมชอบตรงบริเวณหน้าครับนี่ฮะ หน้าปากแล้วก็บริเวณตาท่านแล้วหูนะฮะหู เห็นไหมหูกลางๆริ้วจีวรคมๆแล้วเนื้อหาวางการวางเท้านะครับปั๊บนี่ฮะเห็นไหมสวยเดิมๆ โอ้โหแล้วคลาสสิกมากใต้ฐาน นี่ฮะอันนี้เอา เอาสี่ร้อยบาทครับหลวงพ่อเงินนะฮะพิมพ์นิยม โอ้สวยจริงๆครับองค์นี้รายการที่เก้า ต่อไปรายการที่สามสิบ สามสิบเป็น นี่ครับ สามสิบเป็นพิมพ์นิยมเหมือนกันครับดูใบหน้า ดูนะครับใบหน้าดูนะฮะเห็นไหมมีตาพระอินทร์ริ้วจีวรคมๆดูหน้าของหลวงพ่อเงินนะครับเห็นไหม ท่านจะเอียงนิดๆแล้วก็จมูกเป็นสันนะครับนี่ฮะเห็นไหม ดูนะครับเป็นสันแล้วร่องรอยนี่ความความเก่า เนื้อความเก่าเห็นไหม พลิกปั๊บด้านหลังธรรมชาติมากแล้วดูความเป็นธรรมชาติและความสวยนะครับใต้ฐานชัดเจนฮะ นี่ครับเห็นไหม โอ้สวยนะรายการที่สามสิบครับอันนี้เอาสี่ร้อยห้าสิบนะจมูกปิ๊กเลย รายการที่สามสิบต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ด อันนี้เป็นพระปิดตาบัวผุดนะฮะนี่ครับ เป็นเนื้อผงคุกลัก โอ้เก่ามากครับองค์นี้ดู เห็นไหมครับผมเก่า เดี๋ยวจะให้พี่พี เอฟ ซี ดูชัดๆนะครับ เป็นบัวผุดนะครับ นี่ฮะเม็ดเล็กๆน่ารักอยู่ในกรอบกรอบเก่ามาก ตรงนี้นะฮะดู นี่ฮะเห็นไหม นี่ครับโอ้เล็กมากเลยน่ารักจริงๆแล้วดูนะฮะ นี่ฮะคราบ ลัก เก่าๆเลยฮะนี่ฮะ ปิดตาบัวผุด นี่ฮะสวยเดิมๆเลย นี่ฮะอันนี้เอาห้าร้อยบาทนะครับบัวผุด น่ารักนะใส่กรอบดูกรอบก็เก่าแล้วครับดูนะฮะเห็นไหมเขาใส่กรอบไว้ความเก่า โอ้โห บัวผุดนะครับเอาห้าร้อยครับรายการที่สามสิบเอ็ดต่อไปรายการที่สามสิบสองรายการสุดท้ายครับ นี่อันนี้เป็นพิมพ์นิยมนิยมสุดยอดเลยครับความสวยความเก่า ดูนะฮะเห็นไหม ดูนะครับหน้าแข้ง ดูนะครับ เนื้อหาย่นย่นและความเก่าดูนะฮะเราดูใต้ฐานนะครับนี่ฮะร่องรอยการยุบ นี่ฮะสวยเดิมๆเลย พิมพ์นิยมนะครับรายการที่นี่ฮะ รายการที่สามสิบสองรายการสุดท้ายแล้วดูมิติดูความสวยท่าน ดูใบหน้านะครับหลวงพ่อเงินนี่โอ้โหดู นี่ฮะแล้วดูริ้วจีวรนะครับนี่ครับ สวยเร็วอันนี้เอาสี่ร้อยห้าสิบครับนี่ฮะสี่ร้อยห้าสิบบวกบางๆครับรายการสุดท้าย ก็ประมาณนี้ครับผมหากพี่ๆได้ครับสนใจชื่นชอบพระไหนโทรสอบถามโทรปิดได้ที่ เบอร์ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า เก้า ห้านะครับวันนี้โจแจนพระเครื่องขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ